วันนี้นะครับทุกคนพี่ยักษ์ก็จะมาบอกว่ามังกี้อีลิงแดงของพี่ยักษ์เนี่ย มัน up step แล้วเว้ย
จริงอ่ะ
เห็นไหมไม่มีเครื่องที่แรกก็เป็นลูก59ใช่ไหมเฟรม59แล้วทีเนี้ยวันนี้มาทำลูกใหม่นะครับผมทำเครื่องใหม่หมดเลย ดูฝาวาล์วดิครับผมเป็นไง เป็นไงนี่ดูเสื้อ โอ้โห นี่เสื้อนะครับผมนี่แค่เสื้อนะ ลูกนะครับผมเป็นสเต็ปลูก โอเคครับผมก็ต้อง
โอ้ยรถเขาจะล้ม
กราบสวัสดีผู้ชมที่น่ารักทุกท่านเลยครับก็วันนี้นะครับก็อยู่กับพี่ยักษ์นะครับ
รถใครนี่สวยจังเลยไปนั่ง
เวฟป้านะครับผมสปิน150นะครับผมเป็นของพี่ยักษ์เองนะครับผมก็ซื้อมาใหม่ทุกคน
รถ ใช่เหรอ มั่วนะเนี่ย
ไม่พูดเล่นอันนี้เป็นรถของฮักสติกเกอร์นะครับผมแต่รู้ไหมวันนี้ใครขับมา
จะด่าอยู่
เฮ้ย XMAX ใหม่ว่ะเฮ้ย มี XMAX ใหม่มาด้วยว่ะ XMAX ใหม่มารอดูด้วยทุกคน วันนี้นะครับผมเราก็มีผู้ใหญ่ใจดีอีกหนึ่งท่านมาเยี่ยมลงกลึงนะครับผมก็เป็นพี่หนวดถือกล้องนะครับผมนี่ สวัสดีครับสวัสดีครับที่มาเล่นด้วยนะครับผมมาเล่นด้วยวันนี้นะครับทุกคนพี่ยักษ์ก็จะมาบอกว่ามังกี้อีลิงแดงของพี่ยักษ์เนี่ย มัน up step แล้วเว้ย
จริงอ่ะ
เห็นไหมไม่มีเครื่องนี่เครื่องมันอยู่นี่มาทุกคนมาดู อันนี้นะครับผมก็ up step นะครับผมเป็น เครื่อง ดูข้อเหวี่ยงดิ เห็นข้อเหวี่ยงว่าเป็นไงก้านลูกปืนปลายก้านคือวันนี้เรามาทำสเต็ปใหญ่ทุกคนคือลูกใหญ่นะครับผมก็ที่แรกก็เป็นลูก59ใช่ไหมเฟรม59แล้วทีเนี้ยวันนี้มาทำลูกใหม่นะครับผมทำเครื่องใหม่หมดเลย ดูฝาวาล์วดิครับผมเป็นไง เป็นไงวาล์วใหญ่เตอะนะครับผมวาล์วใหญ่เตอะเลยวันนี้เสร็จปุ๊บนะทุกคนดู <laughs> ปากเกนนี่คือปากเกนของมันเป็นไงยาว8 เมตรหนาตึกนะครับผมเนี่ยเดี๋ยวจะมาลองมาใส่ประกอบให้ดูก่อนเนี่ยประมาณนี้เป็นไงปลาเกณฑ์นี่ดูเสื้อ โอ้โห นี่เสื้อนะครับผมนี่แค่เสื้อนะ ลูกนะครับผมเป็นสเต็ปลูก66นะครับผมเป็นลูก66นะครับทุกคน นี่ เป็นไง โห เนี่ยปลาเกณฑ์หนาเตอะเลย
อืม
รอบนี้บอกเลยว่าครับน่าจะวิ่งประมาณ 385G แรงมากเลยนะครับผมเพราะว่าถ้ารอบนี้ถ้า
385 จริง
รอบนี้บอกเลยว่าถ้าติดปีกปุ๊บนี่คือบินได้เลยอ่ะ
เฮ้ยวันนี้เรามีของมาเซอร์ไพรส์พี่ยักษ์ด้วย
ใช่
หลับตาก่อนหลับตาก่อน
เฮ้ยหลับตาอ่ะ
อะไรอ่ะ
หลับตาก่อนหลับตาก่อน นี่เรามีของมาเซอร์ไพรส์ใหม่ด้วย เย็ดเย็ด เย็ด
เอ้าอันนี้อะไรอันนี้อะไรเนี่ยกูใจร้อนมังกี้125ไทเทเนียมแดงสายสี่อีกแล้ว
ไอ้เฮียยังไม่ให้เปิดตาเลย
ไทเทเนียมของเราเอาเก็บไป
ฮะ
เฮ้ย
ของพี่ยักษ์อะเลดธรรมดา
โอ้ของน้าแดง
คอ
อันนี้คือ
ให้เฉพาะคอ
อันนี้คือของน้าแดงส่งมาให้เหรอ
ใช่
โอ้โหครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณน้าแดงสายซี่ด้วยนะครับเอ้ย
สายสี่
สายสี่ครับโอเคครับ
ของใหม่ limited edition
เฮ้ยแกดูนี่ก่อนดิคือของ
อันนี้จะ up step แล้วใช่ไหมล่ะเนี่ย
ใช่อันนี้เองสั่งของเครื่องตัวนี้ไหม
ก็ตอนนี้ดิ65
โอ้โหใช่
คอเขาเรียกคอโอเวอร์คออะไรไม่รู้สักอย่าง
สเต็ปเนี้ยทำให้เพื่อพี่ยักษ์หมอบอยู่ข้างๆตอนเรานอน
เออ โอ้โห
พี่บอกเลยว่าสเต็ปเนี้ยพี่นั่งขี่
ก็พี่นั่งขี่ไงแต่ผมนอนอยู่ข้างๆกัน
เออ
อ๋อ
เออ เผื่อเขาผมอาจจะโดนอาจจะแบบว่าแตกก็ได้นะ
เฮ้ยกล่องเขาทำไมทำมาดีอย่างว่าเปิดอะไรวะเนี่ย
นี่ยังไม่ได้ตัดเลยนี่
ตัดแล้ว ฝั่งนู้น
เนี่ย
นี่ไง
เฮ้ยคือแบบว่ามือสั่นนะทุกคนไม่เคยได้ของอีกแล้วอ่ะ
ล็อกเยอะไง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยทับต้นตีน
เฮ้ย เอางี้ดีกว่าเนี่ย
เฮ้ย
เย้
เปิดออกมาปึ๊บ
เฮ้ยทำไมดำอย่างเงี้ย
อ้าว นี่มันท่อ110นี่ว่ะ
เอา
เฮ้ย
ท่อ110อะไรเอ้ย
ไอ้ยส่ง 110 เลย
นี่แหละ
เฮ้ย นี่มันเป็นท่อตรงไหนวะเนี่ย
เขาเรียกว่าท่อ
เย้แต่ว่าคอไทเทป่ะ
อะไรที เขาเรียกว่าท่อทรงอะไรไม่รู้วันเรียกไม่ถูกทรงโอเวอร์อ่ะไม่ทรงเดิมทรงเดิมจะอยู่ข้างบน
ตรงเดิมไง
พี่ว่าน่าจะทรงเดิมนะเพราะว่าเนี่ยมัน
ก็นี่ไงอยู่ข้างบนเนี่ย ก็ดูดิคอมันหักขนาดนี้
มีหูจับไอเนี่ย
มันต้องอยู่ข้างบนดิ
เออ
คอ ใช่เหรอ
เออ
อ้าว
อันนี้เขาทำทรงเดิมมาให้เหรอ
ตรงเดิมเนี่ยใช่เลยเนี่ย
เออเนี่ยทรงเดิม
นี่ไงเห็นไหม
โอ้แต่คอไม่โคตรใหญ่อะทุกคน
ลงงี้เนี่ยใช่เลยเนี่ยเห็นป่ะ
ทรงเดิมเลย
ตรงเดิมนี่
เฮ้ยเดี๋ยวนี่ทางนี้มาทางนี้ถูกเหรอ
อ๋อทางนี้เหรอ
อ๋อมันจะออกทาง
กูอ่ะทางนี้
เฮ้ยมันจะออกทางนี้หรือเปล่าวะ
อ้าว
นี่เฮ้ยแสดงว่าพี่ก็ต้องใส่กระเป๋าข้างก็ใส่ไม่ได้แล้วดิ
นี่อ้า
อ้าว
อ้าว
ว เอาค้อนมาป่ะเอาค้อนมา
ขายนะครับผมใครอยากได้นะครับขายในราคาพิเศษนะครับผมกระเป๋าข้างลิงสีแดง
ป่ะเอา ไม่มันสภาพมันแบบว่าเนี่ยมันไปต่อไม่ได้ป่ะทำไงเวลาไปต่อไม่ได้อะ
เฮ้ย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 พี่ซื้อมาแพงพี่ซื้อมาแพงใจเย็น
ต้องเก็บเลย ซื้อมาเท่าไหร่
พี่ซื้อมา800,000 กว่า
แสนกว่าด้วย
กระเป๋าข้างเนี่ยมันทำจากวัตถุดิบ องค์กรนาซา
เออเอา
นี่ไง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมันจะอยู่ตรงนี้ว่ะเฮ้ยเราก็ต้องใส่ครอบเดิมนี่ว่ะใช่ไหม
เออเอาที่คอมาใส่
ไม่ต้องก็ได้แล้วแต่
แล้วเวลาหมอบเวลาหนีบรถขาดาดโอ้โห
ไม่ดานคอไทเทบอกเลยว่าแห้งไม่ร้อน
มันไม่ร้อนเออ
กูจะอยากชอบเลยเขาที่บอกไม่ร้อนอ่ะ
ใช่
เดี๋ยวจะรอดูอะไรนะมอน 1
เนี่ยสตาร์ท 1 2 3
นับถึง 10ใช่ไหมนับถึง
นับถึง 10 ปุ๊บจับปุ๊บไม่มี
10 แล้วจับนะ
อันนี้มันไม่ใช่ไทเทที่แบบอยู่
ร้อน
เอาเนี่ย
R1 พี่ไง
เอาอีกแล้ว
ไทเทเนียมที่อยู่ R1 พี่มันมาจากอวกาศ
เอา ไปกุญแจมาดิไป
ไม่ต้องไปเล่นมันไม่เอามาอันนี้ก็คือท่อใช่ไหม
เฮ้ย ได้ท่อแล้วว่ะ
โอ้
เอ้าเล่นเงี้ยอันเนี้ยงั้นผมขอ
เฮ้ย อันนี้
แลกกันน้องซื้อให้นั้นน่ะอันนี้น้องขอ
เอาอย่างนี้ถ้าเองทำลูก66ชัก5แล้วเองใส่ท่อแบบนี้พี่ให้เลยอ่ะ
โอ้บ้าเปล่า
อ้าวจริงเหรอเวลา
ท่อนี้มัน
มันวิ่งออกไหม
ไม่ออกเฮ้ยเอาเลยเอาเลย
ใครอยากได้ท่อใบนี้นะครับพี่ยักษ์ขายนะครับทุกคนนะ
เฮ้ยกูซื้อต่อกูเอาเลย
เออเนี่ยใครจะอยากขายนะทุกคนเป็นลูก 59นะเออมาตอนนี้เราเซอร์ไพรส์ท่อไปแล้วได้ท่อไปแล้วได้เครื่องไปแล้วมาประกบฝาให้น้องๆดูก่อน
ขาย
เนี่ยเป็นไง หรือจะเอา4 วาล์ว2 วาล์วไปก่อนแล้วกันนะรอบหน้าก็ค่อยทำ4 วาล์วนะครับเพราะว่ารอบนี้เอาเป็น2 วาล์วก่อนถ้ามันระเบิดหรือมันพีชีพอีกรอบนึงก็ขึ้น4 วาล์วเลยมาดูลูกสูบทุกคน อันนี้แบบว่าสจเขากำลังขึ้นลูกอยู่นะครับนี่
ไว้
ขึ้นเฮียอะไรกูเลิกทำแล้วกูทำความสะอาดแล้ว
เย็นจังอยู่ในเนี้ย
โคตรเย็นเลยนะเนี่ยแบบอยู่
อยากอยู่ในนี้ว่ะ
อยากอยู่นี้ทั้งวันเลยอยากอยู่กับกูเหรอ
ไม่อยากอยู่ในนี้ได้ไหม
เอาเฮ้ยเฮ้ย
อะไร
นี่ทุกคนเป็นไงคือแบบว่างานแบบสุดยอดมากเลยนะเนียนมากเลยนะเนี่ยใครอยากได้เนียนๆอย่างนี้ก็ ส่งมาทำได้นะทุกคนค่าแรงประมาณ 1,800 ต่อลูกนะ
หรอเขาอยากได้เนียนๆอ่ะเขาทำได้ไหม
ฮะอยากได้เนียนเหมือนนี่เหรอของเขาเหรอโอ้โห
ตูดมึงอะไรโคตรลายเลย
ดาวอังคารใจเย็นหลุมอุกบาตนี่ก็เป็นลูกสูบนะครับ66นะครับผม66นะจากสจนี่เขากำลังจะขึ้นลูกสูบให้เราแล้วนะครับเป็นการหลบวาล์วใช่ไหม
ใช่อยากรู้ว่าหลบยังไง
หลบไง
เฮ้ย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  หลบเบา ไอ้เหี้ย
มาทุกคนเราไม่กลัวมาแล้วเดี๋ยววันนี้เครื่องเราจะไม่เสร็จแล้วทุกคนเดี๋ยวออกไปข้างนอกดีกว่าแล้วจะบอกนะทุกคนคือตอนนี้เขาสั่งมาแบบว่า เนี่ย ฝาเยอะมาก
กูลองเลยวันนี้
ฝาอะไรอ่ะ
เนี่ยอยู่เนี่ยฝาสูบ125 ทั้งหมดเลย
เฮ้ย
สั่งมาอะไรเยอะแยะ
ได้ของแล้วว่ะ
สั่งมาเยอะแยะเลยเนี่ยเห็นไหม
รถวิ่งแน่นอน
เนี่ยสั่งมาเยอะแยะเลย
ไอ้เหี้ย
แล้วก็แบบว่ามันมีฝาสีวาล์วด้วยแต่ว่าตอนนี้เขาจะทำสีวาล์วไหมก็ยังไม่รู้
พี่แบงค์
แล้วนี่ทุกคน เซตนี้นะเซตนี้สจขายเท่าไหร่ดี
ฮะ
59
นั่นนะ
59อะไร
ขาย 3,000 พอ
3,000 เอาไปเลย เสื้อฝาลูก
เสื้อฝาลูกเอาไปเลย
พร้อมประกอบเอาไปเลยไม่มีแคมนะ
แคมไม่มี
3,000 สำหรับ LED และ Monkey หรือ MSX นะทุกคนได้หมดนะก็ประมาณนี้
125 ก็ใส่ได้
125ไม่ได้ดิต้องเป็น LED ดิ
จะให้ใส่ใส่ได้
จะใส่ได้ใส่ได้ใส่ได้ก็ได้ใส่ได้ขาย 3,000 แต่ว่าแล้วก็ท่อสรุปแล้วเองจะซื้อหรือพี่เองจะให้พี่ขาย
ขอ
ปล้น
เอาอย่างนี้แล้วไป
เออ
ปลดหนี้
โอ้ย
<laughs> มองกระดานเลยนะ
นี่ขนาดนี้เลย
เท่าไหร่วะ
ปลดนี่
เออได้
วันนี้ก็คุ้มนะเธอกระดานทำไมเยอะแยะเลย
กระดาษ
โอ้กระดานเต็มแล้วไม่ต้องไปซูมเต็มแล้ว
เห็นไหมน่ะ 3,500 น่ะไอ้เหี้ยที่เท่าไหร่เอง
เชื่อไหมว่าทั้งกระดานเนี่ยมีแต่ของกูที่เป็นหนี้พวกมันหมด
นี่ไงท่อใหม่มัน 7,000 เท่าไหร่ 7,000 กว่า ก็นี่แหละเออ
เออเอาโอเค
ปลดหนี้นะ
โอเคตกลง
จับมือ
ไอ้คุ้มปะเนี่ย
เยอะ
ก็มือสอง7,000ถูก จริงๆต้องเพิ่มให้อีกประมาณ 3,000นี่
ใช่ พี่ซื้อมาเนี่ย 17,500
โอเคครับโอเคครับ
โอเคผมนี่ทุกคนก็เป็นการปิดการขายท่อไปนะทุกคน
นี่
ก็วันนี้นะครับสำหรับใครนะครับที่ชอบคลิปนี้นะครับผมแล้วก็อยากได้ผลิตภัณฑ์ของพวกพี่นะครับของครอบครัวสจนำวันสามารถ add ไลน์ไปได้ที่ @sj1112 แล้วทุกคนจะมีฝาสูบเสื้อสูบลูกสูบน้ำมันเครื่องโมตุนนะครับผม Go and Stop แล้วก็น้ำยาล้างเครื่องอเนกประสงค์นะครับเราจะมีใน Line @ Shop ของเรานะครับสามารถ add เข้าไปได้เลยแล้วที่สำคัญนะครับทุกลุ้นรับรถเวฟ125บังลมสิ้นเดือนนี้นะทุกคนเมื่อซื้อของใช่เมื่อซื้อของในช็อปสจนำวันครบ 1,500 บาท แล้วแคปสลิปนะครับส่งให้แอดมินทางไลน์นะครับเขาจะมีตั๋วลุ้นรับรางวัลเราไปหมุนล้อเสี่ยงโชคกัน
รถเป็นคันเลยอ่ะ
รถเป็นคัน125บางลมรอบนี้นะครับผมเดี๋ยวเป็นคันไหนก็จะมาโพสให้ดูนะครับว่าใครจะได้นะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พี่ยักษ์ด้วยแล้วก็อย่าลืมแอปเล่นเกมทุกคนอยากให้พี่ยักษ์ทำคลิปอะไรนะครับผมก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมก็เราก็อยู่กันแบบนี้นะครับก็งองแงงทั้งวันนะครับของสจนวันวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณ พี่หนวดของเราด้วยนะครับผมพี่หนวดถือข้องนะครับผมก็มาเล่นด้วยนะครับวันนี้ก็ไปแล้วทุกคนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบาย